ในคำว่าภิกษุ ชื่อว่าภิกษุ เพราะเป็นผู้ทำลายธรรม7ประการคือ เป็นผู้ทำลายสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลพัตตปรมาส ราคะ โทสะ โมหะ มานะ ภิกษุนั้นเป็นผู้ทำลายอกุศลธรรมอันลามก อันทำให้เศร้าหมอง ให้เกิดในภพใหม่ มีความกระวนกระวาย มีวิบากเป็นทุกข์ เป็นที่ตั้งแห่งชาติ ชรา และมรณะต่อไป พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ภิกษุนั้นบรรลุถึงปรินิพพานแล้ว เพราะธรรมเป็นหนทางที่ตนทำ ดำเนินแล้ว ข้ามพ้นความสงสัยได้แล้ว ละแล้ว ซึ่งความเสื่อมและความเจริญ อยู่จบพรหมจรรย์ มีภพใหม่สิ้นแล้ว